สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก็วิดีโอนี้นะครับผมจะมา อธิบายนะครับ โครงสร้างนะครับการวิ่งนะฮะของทิศทางราคานะฮะว่า อ่ามันมันวิ่งไปแบบไหนเนาะนะครับพอดีเนี่ยผมได้รับคำถามนะฮะจาก ผู้ที่สนใจระบบนะฮะ ถามเข้ามาว่า step นะครับถ้า เราจะเทรดด้วยแท่ง เอช สี่ เนี่ยนะครับโดยโดยโครงสร้างราคาเนี่ยเรามีจุดเข้าอยู่ประมาณไหนนะฮะคือตัวอย่างเนี่ยนะฮะผมได้อธิบายไว้ว่า เมื่อนะฮะชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยทองคำนะฮะได้สร้างนะครับแท่งกลับตัวนะครับซึ่งมันก็ ครบโครงสร้างพอดีนะฮะซึ่งมีโอกาสที่ราคาทองคำเนี่ยจะขึ้นนะฮะจากโซนนี้เนี่ยวิ่งขึ้นไปที่ สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับด้านบนเนี่ยนะครับซึ่ง นะครับทุกท่าน จะเห็นว่า มันมีแท่งนะฮะ Morning Star เกิดขึ้นนะครับ อ่ามันครบ step อย่างไรนะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายโครงสร้างนี้ให้ให้ดูนะฮะให้ดูเนาะ อ่า คือมันจะจับคู่กันอย่างเงี้ยนะครับมันจะจับคู่ อ่านะ มันจะจับคู่กันอย่างเงี้ยนะครับ คือทุกท่านเห็นไหมตรงนี้ นะครับตรงนี้มันเป็นโครงสร้างนะฮะ โครงสร้างที่ มันยกขึ้นใช่ไหม อันนี้คือกราฟสี่ชั่วโมงนะฮะ ง่ายๆเลยเราดูนะฮะโครงสร้างฝั่งนี้มันยกขึ้นใช่ไหมจากนั้นน่ะมันมีการปรับตัวกดลงมานะครับมีการปรับตัวกดลงมาแล้วให้ทุกท่านเนี่ยสังเกตนะฮะว่า ให้สังเกตว่าเวลาที่เขาปรับลงมาเนี่ย ขอให้เกิดแท่งกลับตัวนะครับ ขอให้เกิดแท่งกลับตัว คือเมื่อกี้เนี่ยมันเกิดแท่งกลับตัวใช่ไหมที่ผมอธิบายนะ คือมันยกขึ้นใช่ไหมตรงนี้นะครับ มันเกิด ซี พี ที ยกขึ้น จุดหมายใหญ่มันอยู่ตรงนี้นะครับ จุดหมายใหญ่มันออกรถด้วยชุดนี้ถูกไหมมันจะวิ่งขึ้นมาถึงตรงนี้ถูกไหมฮะ คือตอนนี้เราเล่นอยู่ใน step เนี้ยนะ step ของโครงสร้างยกฝั่งเนี้ยเป็นเทรนคุมให้เรานะครับ จากนั้นเนี่ยราคานะฮะมีการกดลงมาของ เอช สี่ ใช่ไหมฮะกดลงมาแล้วสังเกตง่ายๆเลยนะฮะเราสังเกตเราหาแท่งกลับตัว ก็คือมันมีชุดนี้ก็คือเป็นแท่งกลับตัวฮะมันเป็นแท่งเทียนลักษณะของการอ่าเบรกนะฮะ เอช สี่ สองแท่งนี้มันเบรกอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะมันเป็นแท่งกลับตัวโซนยิง buy จะอยู่ตรงนี้นะครับโซนยิง buy อยู่ตรงนี้ แล้วมันจะวิ่งไปถึงไหนนะมันจะวิ่งไปสุดบล็อก Fibo นะฮะก็คือบล็อกนี้ คือมันมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นมาตรงนี้นะครับอ่าวิธีการเล่นเนี่ยนะฮะเราอาจจะเล่นไปกับแท่งกลับตัวเนี่ยไปทีละบล็อกทีละบล็อกขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะจนมาถึงไอ้จุดหมายด้านบนนะฮะทีนี้เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในนะฮะอันนี้เป็นเป็นเป็นวิธีการมองโครงสร้างแล้วเทรดด้วยแท่งนะฮะแบบง่ายๆเลย ทีนี้เราไปดูนะฮะด้านในนะฮะอ่าจุดนี้นะครับ จุดนี้เราสามารถที่จะเปิด buy ทองคำฮะเปิด buy ทองคำเห็นไหมเห็นไหมฮะคือจุดยิงเนี่ย ถ้าตาม step เนี่ย จุดยิงมันจะมีจุดยิงให้เราเห็นนะเราจะยิงด้วยแท่งนี้เนี่ย เราจะยิงด้วยแท่งนี้ เราเอา Fibo นะฮะมาตีจาก high ของแท่งเนี่ยลงมาที่รูปแบบ low ของแท่งเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าโซนที่เข้าเปิดออเดอร์ทองคำเนี่ยฮะ buy ด้วยสัญญาณ Morning Star ชุดนี้เนี่ยมันจะอยู่โซนตั้งแต่สีเทาเนี่ยนะครับ คือถ้าราคามาแตะตรงนี้เนี่ยเรา buy ขึ้นไปเลยนะเรา buy ขึ้นไปเลย แล้วมันมีโอกาสที่จะวิ่งสุดบล็อกนะฮะก็คือสุดบล็อกนี่ก็คือจะวิ่งขึ้นมาตรงนี้นะครับ ประมาณสัก สองสองแปดหนึ่งนะมันจะวิ่งขึ้นมาที่ สองสองแปดหนึ่ง ตรงเนี้ยนะครับอ่าส่วน stop loss เนี่ยก็เราจะวางไว้ใต้รูปแบบนะฮะรูปแบบของแท่งนะครับแท่งอาจจะวาง stop loss ไว้ตรงนี้ถูกไหมครับ ซึ่งท่านว่าขบวนการนะฮะการเข้าเทรดในลักษณะนี้เนี่ยมันจะง่ายมากฮะมันจะง่ายมากแล้วก็อย่างมันจะมีความคมนะฮะแล้วก็ชัดเจนนะครับเห็นไหมผมใช้แท่งนี้นะครับในการพิจารณาเนาะแท่งหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองถูกไหมฮะคือมันเป็นแท่งอ่า morning star นะฮะฝั่งนี้มันเป็นเทรน เอช สี่ ที่มันยกขึ้นมาถูกไหมเมื่อวานเนี่ยราคากดลงมา แล้วสร้างแท่ง morning star มา มันก็จะมันสัมผัสตรงนี้แล้วมันก็จะขึ้นต่อนะครับทำไมมันถึงต้องขึ้นต่อ เอส แอล นะฮะเราจะวางไว้ใต้นี้นะครับ เนี่ยมันจะมันจะเป็นลักษณะเนี้ยนะถ้าผ่าเข้าไปมันก็จะเป็นโครงสร้าง ตรงนี้น่าจะเป็น ดี เอ็ม zone ของ เอช สี่ ด้วยถูกไหมฮะที่มันสร้างในชุดเนาะอ่ามันก็จะขึ้นนะครับ เพราะว่าเทรนด้วย มันจะขึ้นเพราะว่าเทรนด้วย เพราะว่าเทรนเนี่ยนะครับ step เดี๋ยวผมจะอ่าเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านนี่เห็น step โครงสร้างราคาทั้งหมดนะเหมือนเหมือนที่ผมเห็นเนาะ คือย้อนกลับไปก่อนนะฮะ ย้อนกลับไปกระบวนการแรกเนี่ย กระบวนการแรกนี่ผมผมได้บอกทุกท่านแล้วนะฮะว่า ทองคำนะฮะ ได้สร้าง ซี พี ที นะฮะ คือเริ่มจากขบวนการแรกนะ เดี๋ยวผมจะลบขบวนการพวกนี้ออกก่อน ผมจะให้ทุกท่านเนี่ย นะครับ มองกลับไป ตอนที่ราคามันต้นน้ำที่มันออกนะฮะแล้วทุกท่านจะเข้าใจว่า วิธีการมองโครงสร้างราคาของผมเนี่ย ผมมองด้วยลักษณะนี้นะฮะ ใครจะนำไปประยุกต์ใช้งานก็ได้นะครับ เพื่อจะไปประกอบนะฮะการเทรด นะครับ ทุกท่านจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยนะครับ จุดเริ่มต้นนะฮะของชุดนี้เนี่ยมันอยู่ที่โครงสร้าง นะครับ โครงสร้าง ซี พี ที ชุดนี้นะคือเรามองกลับมาเราจะเห็นว่าโครงสร้างกราฟเนี่ย มีการยกขึ้นมาอย่างนี้ อ่ายกขึ้นมาอย่างนี้นะฮะทำไฮอย่างเงี้ยนะครับ คือตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละนะฮะมันเป็นตัว จุดเริ่มต้นของเทรน นี่คือ L นะครับ ตรงนี้คือ High ใช่ไหมครับ อ่าตรงนี้แหละนะครับ มันคือจุดเริ่มต้นของโครงสร้างของเทรนนะนะฮะของเทรนในชุดนี้นั่นเองนะฮะจากนั้น นะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อเกิดโครงสร้างอย่างนี้ขึ้นแล้วเนี่ยฮะ มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นนะฮะมันมันต้องมีการออกรถนะฮะของราคานะฮะแล้วเราลงไปดูที่สี่ชั่วโมง ปุ๊บ เรามาดูที่สี่ชั่วโมงเราจะเห็นว่าหลังจากที่กราฟนะฮะมีการสร้างโครงสร้างเทรนยกขาขึ้นอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยฮะ ราคานะฮะมีการ มีการวิ่งนะครับ sideway down ลงมานะครับ มีการ sideway down ลงมา ก็คือมีการ วิ่งลงมาอย่างนี้นะฮะวิ่งลงมาอย่างนี้ วิ่งลงมาอย่างนี้ แล้วจากนั้นนะฮะ นะครับ มันเกิดการยกนะฮะของโครงสร้าง เอช สี่ นะครับ ผมถือว่าเป็นชุดนี้นะฮะก็คือเป็นเป็นชุดที่ออกรถนะฮะ เป็นชุดที่ออกรถ เอช สี่ ฝั่งนี้มันคือ Day นะฮะ เราได้ขบวนการหนึ่ง สองมาใช่ไหมครับคือตรงนี้เนี่ยคือเป็นตัวบอกว่าไอ้ทองคำจะเป็นขาขึ้น นะครับโดยการ ใช้ชุดนี้เนี่ยหาจุดหมายปลายทางนะทีนี้ผมก็จะมาหาจุดหมายปลายทาง ผมก็ จะหาจาก ผมก็จะหาจากไอ้โครงสร้างชุดนี้เลย นะครับ จะหานะว่ามันจะวิ่งไปถึงไหนนะครับ อ่าแล้วก็ ใช้ฟิโบตีลงมา ปึ๊บ นะครับเราจะเห็นว่าจุดหมายการเดินทางของราคาทองคำนะครับ รอบนี้ จะวิ่งขึ้นมาตรงนี้ นะครับ จะวิ่งขึ้นมาตรงนี้นะนะครับ เราก็ mark จุดหมายปลายทางให้เขานะครับ เราก็ mark mark จุดหมายปลายทางไว้ตรงนี้นะครับ แต่ราคาไม่ได้วิ่งเป็นเส้นตรงๆนะฮะ มันก็จะวิ่งด้วยโครงสร้างย่อยอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ เราไปดูนะครับ โครงสร้างย่อยนะครับ ที่เราจะเล่นนะครับ ในระหว่างทางเนี่ยนะฮะ มันจะเกิด มันจะเกิดแบบลักษณะที่ที่ผมวาดให้ดูนะครับ มันจะเกิดแบบนี้ มันจะเกิดโครงสร้าง ซี พี ที นะฮะ ฝั่งซ้ายมือก่อน ยกอย่างนี้ แล้วก็จะมีแท่งกลับ นะครับ ใช่ไหมครับ แล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้ นะครับ จุด buy เราจะ buy ด้วยแท่งกลับนะฮะ เหมือนกันนะฮะ กับตำแหน่งนี้เหมือนกันนะฮะ ก็คือโครงสร้างฝั่งนี้มันยกใช่ไหมฮะ เอช สี่ แล้วมันมีแท่งกลับตรงนี้นะครับ ก็คือชุดนี้จะเป็นชุดที่เราจะ buy ขึ้นไปอีกชุดหนึ่งใช่ไหมครับ คือในระหว่างทางนี่มันจะมี ซี พี ที ยกอย่างเงี้ย แล้วก็ร่วงลงมา แล้วก็จะมีแท่งกลับตัวของ เอช สี่ จุดที่เราเล่น นะครับ เราจะเล่นด้วยแท่งกลับตัวของ เอช สี่ นี่แหละนะครับ ที่เล่น buy ไปจนถึงจุดนี้ถูกไหมฮะ นะครับ เราเราจะเล่นไปในในลักษณะแบบนี้ อ่ะตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้สัญญาณมาแล้วนะฮะ ตัวอย่าง อ่า เราจะจับกับชุดนี้ อ่า เกิด ซี พี ที ยกนะครับของ เอช สี่ เกิดขึ้น แล้วก็ มีแท่งกลับตัวตรงนี้ ถูกไหมฮะ คือชุดแรกเนี่ยมันวิ่งขึ้นมานะครับ ก็ อ่า ชุดแรกจะเป็นชุดนี้เนาะ วิ่งขึ้นมา แล้วก็มันมีแท่งกลับตัว ชุดนี้ ใช่ไหมครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะวิ่งขึ้นมาขึ้นมา อ่า มันก็จะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ อ่า แล้ววิธีการเข้านะฮะ เราจะเข้าแบบใดนะฮะ ก็คืออย่างที่ผมอธิบายเนาะ ก็คือเราจะเข้าด้วยแท่งกลับตัวนะฮะ คือเราก็จะเอาฟิโบเนี่ยมาตีฮะ มันก็จะเป็นฟิโบย่อย อ่า ตีชุดนี้นะฮะ คือชุดนี้มันเป็นชุดก่อนหน้าเนาะ เห็นไหมฮะ สังเกตดูนะครับว่า มันจะวิ่งสุดบล็อกเลยนะครับ เราเข้า buy ตรงนี้ นะครับ มันก็จะวิ่งสุดบล็อก เราก็จะทำกำไรตรงนี้ใช่ไหมครับ ที พี นะครับ อันนี้คือรอบนี้มันจบไปแล้วนะครับ แล้วรอบปัจจุบันเนี่ย มันจะอยู่ที่โครงสร้างปัจจุบันก็คือจะเป็น ซี บี ที สีแดงเนี่ยนะครับ แล้วบวกกับแท่งกลับตรงนี้นะฮะ คือทีนี้เราก็จะมาตีกล่อง Fibo ย่อยเนี่ย ในบล็อก นะครับ ในบล็อกนี้นะฮะ คือฝั่งนี้จะเป็นบล็อกใหญ่ อันนี้คือบล็อกนี้เราเราเล่น buy ตรงนี้ขึ้นมาแล้วทำกำไรตรงนี้ ทีนี้มันก็จะมีบล็อกอีกนะฮะ มันก็จะมีแท่งกลับตัว ผมก็จะทำการ ตี Fibo นะครับ ในแท่งนี้เลย อ่าแล้วก็จะได้บล็อกย่อยมาอีกบล็อกหนึ่ง คือตอนนี้เราจะเปิด buy ทองคำ นะครับ เราจะเล่นในบล็อกนี้แหละ บล็อกนี้นะ คือ ให้เราโฟกัสที่บล็อกนี้นะฮะ นี่คือจุด buy นะครับ เราสามารถ buy ทองคำได้เลย นี่คือ stop loss นะครับ นี่คือราคาเป้าหมาย ที พี เห็นไหมฮะ ราคาก็จะขึ้นไปอย่างนี้ โป้ง นะครับ คือเราจะโฟกัสอยู่บล็อกนี้ เห็นไหมฮะ เราก็จะเล่นเป็นบล็อกเป็นบล็อกไป ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราเปิด buy ตรงนี้แล้วมันวิ่งไปถึง ที พี แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็จะเกิดเป็นโครงสร้าง ซี บี ที ใช่ไหม อ่า มันก็จะเป็นอย่างนี้ ใช่ไหมครับ อ่า ก็จะเกิดอย่างเงี้ยนะครับ และทีนี้ เราก็จะได้ ซี บี ที ชุดใหม่มาเนาะนะครับ อ่า ก็คือจะเป็นชุด ตราบใดที่เขายังวิ่งยังไม่ถึงสอง สาม สี่ ห้านะ เพราะสอง สาม สี่ ห้ามันคือโครงสร้างที่มันออกรถแล้วมันจะวิ่งไปตรงนี้ อ่า มันก็จะได้การเล่นนะครับ ในฟันปลาไปเรื่อยๆ ในฟันปลาไปเรื่อยๆนะ ก็ ถือว่าเราชน ดี พี ตรงนี้ เราก็จะเห็นแบบมันจะเป็น ซี บี ที อ่า ชุด ชุดใหม่เกิดขึ้นใช่ไหมฮะ แบบนี้ใช่ไหม เราก็รอให้มันกลับลงมานะครับ แล้วมีแท่งกลับตัวเกิดขึ้นใหม่ แบบนี้ อ่า เราก็จะเหนี่ยว buy ตรงนี้ใหม่ ขึ้นไปอย่างเงี้ย นะครับ ถ้ามันวิ่งขึ้นไปถึงเนี้ย เราก็หยุดเล่น buy นะ เพราะว่าตลาดมันมันสุดบล็อกสุดโครงสร้างนะฮะ มันก็มีโอกาสที่มันจะฟอร์มใหม่ แล้วเกิดเป็นขาลงใช่ไหม อ่า นี่แหละนะครับ ก็คือการเล่น เราก็จะเล่น ไปเรื่อยๆ ตามฟันปลานะ บวกแท่งกลับ แท่งกลับตัวนะฮะของ เอช สี่ อ่ะทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำ ทฤษฎีให้ดูนะฮะ ผมจะมาทำทฤษฎีให้ดูนะ โครงสร้างนะครับ เราต้องดูอะไรบ้างนะฮะ การเทรดในลักษณะแบบนี้ ง่ายๆเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ เราจะมาหาเทรนก่อนนะฮะ เราจะไปดูที่กราฟ day ก่อน สมมุติว่าเราจะเล่นขาขึ้น ฝั่งนี้เนี่ยของกราฟ day เนี่ยต้องมีการยกขึ้นอย่างเงี้ยก่อนนะครับปึ๊บอ่า มีการยกเกิดขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อกราฟ day มีการยกเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เราจะรอให้ เอช สี่ นะครับ ปรับตัวสวนลงมานะ นี่สมมุติว่า day อ่า สมมุติว่าโครงสร้าง day มันยกอย่างนี้แหละ เราเห็นแล้วแท่งอ่าชุด day มันยกขึ้นอย่างเงี้ย โอเค เราได้เทรนมาแล้วนะฮะ จากนั้นเนี่ย เราจะรอให้กราฟ สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมง มีการปรับตัวสวนโครงสร้าง day ลงมา อ่า ปรับตัวสวนลงมานะ สมมติว่ามันสวนลงมาอย่างนี้ปื๊ด อ่า พอมันสวนลงมาได้ระระดับหนึ่งแล้วนะฮะ เราให้เรามองหาการยกของโครงสร้าง เอช สี่ นะครับ จากนั้นเนี่ยโครงสร้าง เอช สี่ เขาก็จะมีการยกเกิดขึ้นนะครับ อ่า สมมติว่าเขาปรับตัวมาอย่างนี้แล้ว แล้วโครงสร้าง เอช สี่ นี่ ยกสาม step แบบนี้เห็นนะฮะ อ่า คือสีม่วงนี่ก็คือของ เอช สี่ ใช่ไหมที่แรกมันเกิด day แล้วมันเกิด เอช สี่ เมื่อ เอช สี่ ยกอย่างนี้แล้วเนี่ยฮะ หมายความว่า ชุดนี้แหละนะฮะ จะเป็นตัวกำหนดว่ากราฟจะขึ้นนะครับ คือตัวกำหนดว่ากราฟจะขึ้นและจะขึ้นไปถึงไหนเนี่ย เราเอา Fibo เนี่ยมาตีโครงสร้าง เอช สี่ โครงสร้างเนี่ย เราก็จะได้จุดหมายก็คือมันจะเป็นธงอย่างเงี้ย เหมือนที่ผมทำเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ เป็นธงอย่างเงี้ย แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเปิด buy ตรงนี้ได้นะฮะ เราจะรอให้โครงสร้างนะครับ ของ เอช สี่ เนี่ยมีการสวน ซี พี ที ของตัวมันเองเนี่ยลงมาก่อน สวนลงมาอย่างนี้อีกนะครับ แล้วเกิดแท่งเทียนกลับตัวนะฮะของกราฟ เอช สี่ ชั่วโมงอ่าเมื่อเกิดแท่งเทียนกลับตัวของกราฟ เอช สี่ ชั่วโมงเกิดขึ้น นี่แหละก็คือตำแหน่งที่เราจะเปิด buy นะเมื่อเราเห็นการกลับตัวเนี่ยเราจะใช้ Fibo ตีอีก มันก็จะได้กรอบ Fibo ย่อยมาเหมือนที่ผมทำให้ดูเนี่ยเมื่อกี้ใช่ไหมครับอ่าเราก็จะเล่นตามบล็อกของของการกลับตัว เราจะเหนี่ยวทุกๆการกลับตัวของแท่งนะแล้วจากนั้นเนี่ยในระหว่างทางนะในระหว่างทางเนี่ยมันก็อาจจะเกิดชุดโครงสร้างเนี่ยจับคู่กันหนึ่งแล้วก็สองแท่งกลับเนี่ยนะฮะในระหว่างทางนี่หลายชุดนะฮะหรืออาจจะกี่ชุดก็ได้จนกว่ามันจะวิ่งไปถึงตรงเนี้ยนะครับ มันอาจจะเกิดขึ้นในระหว่างทางนี่มันอาจจะเกิดขึ้นไป อันนี้คือชุดที่สองนะก็กลับลงมาแล้วก็เกิดแท่งเทียนกลับตัวนะครับ มันก็จะเล่น มันก็จะไปนะฮะเรื่อยๆ กี่ชุดก็ช่างนะฮะจนกว่ามันจะเวลาคามันจะวิ่งไปถึงตรงเนี้ยนะครับ อันนี้คือหนึ่งสองอันนี้มันก็จะเป็นหนึ่งสองนะครับ คือเราจะเหนี่ยวในจังหวะที่สองนี่ก็คือจังหวะแท่งกลับเนี่ยนะไปเรื่อยๆ มันก็จะมาสุดโครงสร้างเนี่ยนะครับ เห็นไหม อ่าเราไม่สามารถกำหนดได้นะว่ามันจะเกิดกี่โครงสร้าง แต่ในระยะทางเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยนะครับ แบบนี้เราจะจับคู่ไปเรื่อยๆนะครับ คือแนวคิดนะฮะมันมีอยู่ว่า แนวคิดเนี่ยมันมีอยู่ว่า เราจะทำยังไงก็ได้ให้เรารู้ว่าตลาดเนี่ยจะวิ่งไปทางไหนแล้ววิ่งเท่าไหร่นะครับ จากนั้นเนี่ยเราใช้แท่งกลับของ เอช สี่ เนี่ยในการเล่น มันก็จะได้เป็นบล็อกไปนะฮะมามันมันก็จะเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือผมหยิบตัวอย่างทองคำเนี่ยหน้างานจริงเนี่ยมาอธิบายให้ดูนะครับ คือตอนนี้เราอยู่ในในบล็อกของปัจจุบันเนี่ยก็จะ อ่าเราเราจะใช้ชุดนี้นะครับ อ่าเราเราใช้ชุดนี้เนาะใช้ ซี พี ที ล่าสุดนะครับ อ่าจากนั้นในแท่งกลับตัวตรงนี้นะครับ อ่าบล็อกนี้มันจะวิ่งประมาณนี้นะครับ มันจะวิ่งประมาณนี้ เพราะว่าแต่ละบล็อกเนี่ยมันจะวิ่งไม่เท่ากันนะ แต่ละบล็อกจะวิ่งไม่เท่ากัน ก็ระยะ จะวิ่งถึงไหนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวไอ้เจ้าแท่งเทียนกลับตัวนะฮะว่ามันจะวิ่งไกลเท่าไหร่ เช่น อ่าบล็อกแรก บล็อกแรกที่ที่ผมทำให้ดูเนี่ย มันมันจะวิ่งได้ได้ไกลใช่ไหมมันจะวิ่งได้ไกล อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับโครงสร้างนะฮะ โครงสร้างว่าเขาให้เท่าไหร่นะครับ ก็คือเราจะเอาตามตามอ่า Fibo ที่เราวัดเลยนะ ก็คือชุดนี้เนี่ยมันมันเกิดจากไอ้แท่งเนี้ยมันวิ่งมาตรงนี้นะ ที พี นะฮะอ่า เอส แอล เราตั้งไว้ใต้รูปแบบใช่ไหมอ่า เอส แอล ตรงนี้นะครับ แต่ชุดนี้เนี่ยมันมันเกิดเรานำ ซี พี ที ชุดนี้เนี่ยมาจับกับแท่งกลับแท่งนี้นะครับ มันก็จะวิ่งมาถึงเนี้ยเราก็ทำกำไรตรงเนี้ย เอส แอล ตรงนี้นะฮะเราก็จะเล่นไปทีละบล็อกอ่าถ้ามันเกิดขึ้นอีกเนี่ยมันวิ่งลงมาแล้วมีแท่งกลับอีก เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆจนถึงธงตรงเนี้ยธงตรงเนี้ยมันได้มาจากอะไรฮะ มันก็ได้มาจากไอ้ชุดตรงนี้เนี่ย มันจะบอกว่าวิ่งตรงเนี้ย ฝั่งนี้เป็น เท็น day นะฮะมันกลับมาแล้วมีการออกรถ จากนั้นเราก็เล่นฟันปลาฟันปลาฟันปลาไปเรื่อย แค่นี้นะครับ วิธีการเล่นด้วยโครงสร้างนะฮะ จะเป็นการเล่นด้วยโครงสร้าง โอเคนะฮะ